รัฐคาดหวังให้คนตอบสนอง
อืม
คนก็คาดหวังให้รัฐตอบสนอง เพราะฉะนั้นต่างคนต่างต้องมีความพร้อม
ค่ะ
ยกตัวอย่างง่ายๆ มาตรการ Social Distancing หรือ Physical Distancing เนี่ยการรักษาระยะห่างทางกายภาพและระยะห่างทางสังคมเนี่ย
อืม
มันต้องทำสองฝาก
อืม
เวลาเราสื่อสาร เราจะให้เขาใส่หน้ากาก หน้ากากมีใช่ไหมข้างนอกนั่นน่ะ เอางี้ก่อน
อืม
เดี๋ยวเห็นไหมคะมันจะเห็นการมาเจอกันละจะให้ใส่หน้ากาก
ใช่
แล้วถ้าเป็นกลุ่มเปราะบาง คุณควรใส่หน้ากากที่อาจจะต้องรัดกุมกว่านี้หน่อย เป็น surgical mask หน่อยก็อย่าแฟนซีสวยงามเหมือนที่พี่ใส่อยู่ตอนนี้ เออคือ
<laughs>
คือมันก็ ก็ ก็ต้องคุยกัน แล้วก็ต้องปล่อยให้มีถูกไหมคะ หรืออย่างเช่นบอกว่าต้อง
ค่ะ
ต้องล้างมือต้องมีแอลกอฮอล์ ดังนั้นจุดสาธารณะทุกจุดต้อง provide รัฐต้อง provide เลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพอไหม อ่า มาดูก็ต้องขยับมาอีก
อืม
ค่ะ
การโดยสารสาธารณะเนี่ย
อืม
เอา เอาอะไรคิดว่าให้ลดเที่ยว ลดเที่ยวเนี่ย เอาอะไรคิด
ใช่คือปกติก็แน่นอยู่แล้ว
เพราะว่า อ่ะ คุณจะมาบอกว่าเนื่องจากทุกคนถูกสั่งให้ work from home คำถามคือรัฐรู้แน่ๆแล้วใช่ไหมคะว่าทุกคน
ค่ะ
work from home มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จึงลดเที่ยว รัฐก็ไม่ได้ทราบ
อืม
อืม
สอง รัฐเหลื่อมเวลาไหมคะ การให้ work from home ต้องมากับการเหลื่อมเวลา เพราะไม่งั้นต่อให้ work from home เสียครึ่งหนึ่งถามว่าเข้างานกี่โมง
อืม
พร้อมกันหมด อ้าวก็ถ้าพร้อมกันหมดมันก็ไปกระจุกกันอยู่ดีอะเพราะฉะนั้นมาตรการมันต้องออกมาจัดการ
ก็เท่ากันอยู่ดีใช่
หน่วยงานราชการเนี่ยค่ะเป็นหน่วยงานที่ work from home น้อยจริงๆ ไม่ต้องไหนอื่นไกลเลย เพราะฉะนั้น
ค่ะ
อย่างมหาวิทยาลัยเนี่ยอย่างที่คณะสั่งเลยค่ะแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันขึ้นเห็นไหมคะ สองอันมันจะ มันจะวิ่งเข้าหากันทันที
อืม
อืม
เพราะว่าประเทศเราเป็นประเทศที่ยังมีความเหลื่อมล้ำทางฐานะทางเศรษฐกิจอยู่สูง
อืมอืม
ความสามารถของคนในการเข้าถึงทรัพยากรยังต่างกันเยอะ
ค่ะ
ดังนั้นจะมาคาดหวังว่าโยนมาตรการอะไรมาแล้วทุกคนจะต้องทำตามหมดโดย
ค่ะ อืม
จิตสำนึกที่ดี อย่า อย่าไปเรื่องนี้ มันเป็นเรื่องของ affordability ก็คือความสามารถในการจัดทำเรื่องหนึ่งหนึ่งให้เกิด
อืม
ค่ะ
ขึ้นได้ ว่ามันทำได้จริงหรือเปล่า
ค่ะ
อันนี้ยังไม่นับรวมถึงว่าทั้งหมดทั้งสิ้นนี้เรา เรา เรา เราก่อให้เกิดขึ้นคำถามอะไรเงี้ย
อืม
มันก็มีมาตรการบางอย่างที่ทำได้อย่างเช่นแผ่นโพลารอยด์แผ่นพลาสติกที่เราใช้กั้นระหว่างผู้โดยสารแท็กซี่กับคนอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยแท็กซี่เขาก็แย่นะคะโครงการไหนเขาก็เข้าไม่ได้สักโครงการนึง
อ่าค่ะ
อืม
ไอ้ที่ไปช่วยเขานั่นน่ะช่วงแรกๆเออทำไมรัฐไม่ invest ให้อะคะเอาไอ้แผ่นเนี้ยใส่ในแท็กซี่ทุกคัน คนที่พอจะมีอำนาจการซื้อบ้างเขาจะลงจาก บี ที เอส มาทันทีเขาจะออกจากแล้วเขาจะมาขึ้นรถแบบนี้
แท็กซี่
ค่ะ
มันก็จะทำให้สังคมเนี่ยฟื้นตัวขึ้นมาได้เออถูก
กระจายรายได้เนาะใช่ไหม
มันก็จะแล้วก็คนมันก็
อืม
safe ขึ้นนะคะไม่ใช่ไม่
อืม
ค่ะ
ค่ะ
safe ขึ้นถูกไหมมันก็ไม่ไปติดกันตามนั้นมาอีกเพราะไอ้คนที่ไปติดมาในสาธารณะมันจะเป็นพวกเรานี่แหละวัยรุ่นวัยรุ่นเนี่ยแล้วก็ไปติดคนที่บ้านนี่ไง
ค่ะ ค่ะ เพราะเอาจริง เอาจริงๆว่าสมมติว่าถ้าเกิดว่าแท็กซี่มีที่กั้นทุกคันเนี่ย
อ่ะคุณขึ้นไหม
เราขึ้นนะเพราะ
น่ะเห็นไหม
อืมใช่
รถมันก็ไม่ค่อยติดด้วยตอนนี้แล้วถ้ากลับไปขึ้น
เอาจริงราคาก็ใกล้กันใช่ปะ
ใช่ละค่ะ แล้วยิ่งยิ่งปอนี่เป็นชชาวบ้านไกล
เออ
จะเข้าเมืองทั้งทีเนี่ยจริงๆแท็กซี่คุ้มกว่าและ
เห็น
อืม
เร็วกว่าด้วยกว่าจะเดินกว่าจะขึ้นกว่าจะลงค่ะ
ไหม ใช่ เออ เพราะฉะนั้นมันก็ เนี่ยค่ะ มันก็จะมีมาตรการที่มาชนกันหลายอย่าง
อืม
ดังนั้นความพร้อมเนี่ย
อืม
มันต้องจัดสรรให้
อือฮึ
ด้วยส่วนหนึ่ง ไม่ใช่มองว่าจะไม่จัดสรร
ค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็จะละเลยมาถึงปัจจุบันเนี้ย เราพูดเรื่องการวัคซีนก็อีกอะ
อืม
มันก็จะมี ตอนนี้คนเริ่มพูดแล้วว่าก็จะมีคนบางกลุ่มในสังคมเนี่ยอยากมีทางเลือกวัคซีน อยากให้เอาไฟเซอร์
อืม
อยากให้เอาโมเดอร์นา
ค่ะอืมใช
จอห์นสันแอนด์จอห์นสันเข้ามาซึ่งเราตอนนี้เรารับอยู่แค่ซีโนแวคกับแอสตราเซเนกาใช่ไหมคะ
่ ค่ะ
แล้วมันก็มีคำถามเกิดขึ้นมากกับวัคซีนสองประเภทนี้ ดังนั้นเนี่ย
ใช่ใช่ใช่เราก็กลัว
เออใช่คือก็
อืม
ก็ เราก็เห็นใจทั้งสองฝั่งนะ คือ คืออย่างตัวพี่เองพี่ก็ยังไม่ได้ฉีด เอ่อ ก็เนี่ยค่ะ เดินสงวนตัวอยู่เนี่ยค่ะ จะนั่งจะอะไรก็ไม่ค่อยจะแตะอะไรอยู่เนี่ยค่ะ คือ คือมันก็ต้องเข้าใจอย่างนี้ว่า คือมันเป็นคอสที่สูงกว่ากัน อันนี้เราก็ไม่เถียงการเข้าร่วมโครงการ
ค่ะ
แต่ดิฉันเองอาจจะเป็นคนมองเห็นข้างเดียวนะ บอกตรงๆ คือดิฉันคิดว่างบประมาณประเทศ อย่ามาพูดกันในเรื่องของการที่มันไปอยู่หมวดนั้นหมวดนี้ใช้ไม่ได้ ดิฉันก็ยังเห็นซื้ออย่างอื่นอยู่โครมโครมอ่ะ ปีสองปีที่ผ่านมาเนี้ย
อืม
คือ คือดิฉันว่าเรื่องบางเรื่อง ภาวะเออร์เจนขนาดนี้ แล้วรัฐต้องยอมรับนะคะว่าเมื่อมีนา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั้น รัฐช็อก เมื่อรัฐช็อกต้องอนุญาตให้มีการปรับแก้หลายๆเรื่อง เพื่อจัดการให้งบประมาณสามารถเตรียมพร้อมได้ ล็อกที่หนึ่ง ล็อกที่สองนี่หงุดหงิดสุด โพสต์เฟซมาหลายวันมากแล้ว สามร้อย กว่าวันที่ผ่านมาเนี่ย เรา ดิฉัน คือเราอะบอกว่าเราจะทำ new normal จำได้ไหม
ใช่ใช่
อื
exit exit
มใช่ใช่
ใช่
strategy เราเมื่อเดือน
ใช่ new normal
เมื่อเดือนสักมิถุนาปีที่แล้วแม้
ถูก ค่ะ
new normal งั้น new normal งี้งูนงี้งั้น ผ่านไปจนกระทั่งถึง โอ้ยโชคดีมากนะ ระลอกสมุทรสงครามเนี่ย ที่สมุทรสงครามนี่ต้องถือว่าเราโชคดีนะคะ โชคดีปนกับเป็นหนี้จังหวัดสมุทรสงครามเลยต้องพูดแบบนี้ ก็คือว่าบังเอิญเป็นแรงงานที่เข้ามาทำงานนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเขายอมให้เราคอนเทนเขา
ใช่
เขาไม่ไปไหน เขายอมให้เราตรวจให้เราเช็ค
อืมจริง
เขาทั้งยอมทั้งกลัว่อืม
อา ในขณะเดียวกันเราก็เต็มที่นะ
สงสาร
โอ้โห หมอเราเก่งโคตรๆ คือลงไปแล้วก็จัดการทุกอย่างเนี่ย containment ตรงนั้นน่ะ มันถึงได้ดูเหมือนว่าเราทำได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันเป็นการเตือนเราว่าระลอกสาม
อืม
เมื่อสักครู่ที่พี่พูดตอนต้น หากจะวิเคราะห์แล้วคิดว่าอะไรกำลังจะมาถึง มันต้องทำอะไรวางอย่างไว้เพื่อจะไม่ไปถึงตรงนั้น
ค่ะ
ดังนั้นเอาเข้าจริงระลอกหนึ่งเนี่ยมีสิ่งที่เราทำแล้วดีมากหลายๆเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความร่วมมือภาคประชาชน การ strict กับเรื่องของมาตรการส่วนตัว
ค่ะ ค่ะ
การที่รัฐเริ่มเรียนรู้จะ flex รัฐ flexible หลายอย่างนะ ไม่ใช่ว่าเขาก็ไม่ได้ทำนะ
ค่ะ
อันนี้ก็ต้องต้องชมหลายเรื่อง
อืม
ค่ะ
การแก้ระเบียบบางอย่างทันที เพื่อให้ความสามารถในการ
ค่ะ
work from home เพื่อสามารถทำให้รัฐ process เรื่องบางเรื่องได้เร็วขึ้นทำไม่ใช่ไม่ทำแต่มันดันไม่จดทะเบียนเป็น
อืม ค่ะ
new normal ไว้เฮ้ย คือมันไม่
อืม
ค่ะ
สถิตสถาพรอ่ะ พอเหตุการณ์มันเริ่มคลี่คลาย
อืม ค่ะ
ยิ่งพอเราเห็นการสะกิดเตือนสมุทรสาครเรากลับไป คิดว่าเราไม่ต้องปรับระบบเราก็รับได้ ซึ่งไม่จริงเลยเพราะเราก็เห็นว่าบางประเทศเจอระลอกสามไปก่อนหน้าเราแล้ว
อืมอืม อืม
คือพี่คิดว่าเรา เราเรียนรู้ไม่หมดอันเนี้ยเจ็บใจ โดยเฉพาะรัฐเนี่ยปรับตัวเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับครั้งนี้ไม่ทันการตัดสินใจหลายเรื่องช้ามาก
ค่ะ อืม
แล้วก็เลยทำให้พี่รู้สึกว่าทำไมทำไมมันถึงต้องมี affordability ถึงจะจัดการกับวัคซีนได้ทำไมมันไปขึ้นอยู่กับความสามารถในการจ่ายเองไปซะ
อา
ซึ่งตอนนี้ก็ไม่ได้แล้วนะ เพราะได้ข่าวประกาศล่าสุดไม่ให้แล้วนี่ เป็นรัฐจัดสรรทั้งหมด
เหรอคะ <chuckles> ยังไม่รู้
เห็น ไม่รู้เห็นประกาศหอการค้าออกมา ไม่รู้พี่อ่านผิดหรือเปล่า ต้องกลับไปดูตัวประกาศ
อย่างงี้เราเราจะเรียกว่าเราประมาทเกินไปได้ไหมคะ รัฐประมาทเกินไป
ใช่เราประมาท
อืม ค่ะ
อ่า พี่มาถึงวันนี้พี่คิดอย่างนั้นนะคะ เพราะว่า เอ่อ จริงๆเรื่องวัคซีนเนี่ย หลายๆประเทศเตรียมพร้อมไปหนักหนาสาหัสมากแล้ว
อืม
ถามว่าเราอ่ะ จริงๆพี่คิดว่าไม่รู้ว่าจะเรียกว่าประมาท หรือเรียกว่าเราไปปล่อยให้ข้อจำกัดเดิมยังคงมีอยู่โดยไม่แก้ พี่ไม่แน่ใจว่าเป็นคำ
อืม
อืม
ไหน คือ ประเทศเราคนเก่งเยอะมากนะคะ ไม่ใช่ไม่มีเมื่อเปรียบเทียบกับผู้เชี่ยวชาญที่อื่นพี่ว่าเยอะมาก โดยเฉพาะคนที่อยู่ข้างตัวท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ย ไม่เบาทั้งนั้นล่ะค่ะ ดังนั้นคิดได้ไหมว่าจริงๆความต้องการสูงสุดคือวัคซีนพี่รู้ว่าคิดได้ ถามว่าเรารู้ไหมว่าเราต้องจับจองต้องเข้าร่วมโครงการใดๆก็ตามของวัคซีนพี่ก็ว่าเรารู้ค่ะ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเราอาจไม่ได้ประมาท แต่เราช้าบน
อืม
อืม
ความที่คิดได้เหล่านั้น เช่น ด้วยความที่เรารู้ว่าเรา มีปราการที่แข็งแรงมากคือการแพทย์และการสาธารณสุข
ค่ะ
ด้วยความที่เรารู้เช่นนั้น แล้วก็เราก็ ไปสิงสู่อยู่ในวาทกรรมตัวเลขศูนย์มาพักหนึ่งต้องไม่ลืมเรื่องนี้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เราอยู่กับการคุมแบบนี้จนไม่ได้คิดว่าความอย่าลืมว่าครั้งนั้นที่เรามีเรื่องเพราะความหย่อนยานของรัฐ ซึ่งเรื่องนี้เราไม่แก้เลย
อืม
อืม
เรื่องความหย่อนยานของรัฐเราไม่แก้เลยนะคะ
อืม
หย่อนยานครั้งแรกสนามมวย
ใช
และการยังคงปล่อยให้นักท่องเที่ยวเข้ามาได้เยอะโดยไม่มีระบบ
่ อืม
ครึ่งหนึ่งเป็นเรื่องที่เรารู้ไม่ทัน อีกครึ่งหนึ่งคือเราไม่ไม่เด็ดขาดพอ
อืม อ่าค่ะ
ครั้งที่สองก็เป็นเรื่องของการผ่านแดน แต่ให้บังเอิญความดีงามของสมุทรสาครก็อย่างที่พูด
อืม
ครั้งนี้อะไรคะ
อืม
จริงๆมีสองครึ่งเนาะ ไม่ใช่สองครึ่งเรื่องบ่อนจำได้ไหม
ใช่เรื่องบ่อน
ใช่ๆ
อ่า เรื่องบ่อนเรื่องบ่อน
ๆ
แล้วแต่พอดีว่าเราก็คาดไว้ได้ใช่ไหม
อืม
อืม
คะ เอ่อ แต่เรื่องบ่อนเนี่ย มันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งข้อมูลมันอาจจะมาไม่ครบ เพราะพอมันเป็นเรื่องบ่อนน่ะ สังคมมันตัดสินพฤติกรรมคนไปบ่อน
ใช่
ข้อมูลเราอาจจะได้ไม่เยอะเท่าที่ควร เหมือนครั้งเนี้ยผับ จนป่านนี้ยังไม่รู้เลยนะคะ คือเวลาพี่พูดอย่างเงี้ยทุกคนก็จะบอกอาจารย์จะอะไรนักหนา คนมันก็เกิดเรื่องไปแล้วตอนนี้เรามาช่วยกันแก้ไขจะจะมานั่งดูว่าใครผิดใครไม่ผิดบอกฟังให้จบก่อนดิ ไม่ได้ไม่ได้พูดเรื่องนั้นแต่จริงๆอะนึกในใจนะ ผิดก็ต้องเอาเรื่องไหมความผิดไม่ใช่ความผิดพลาด
<laughs> ใช่
ความผิดพลาดเนี่ยเขาเอาไว้แก้ไข
เห็นด้วย
แต่อีกความผิดมันคือความผิดอย่าตลก
ใช่